เหตุการณ์ตกตามคนร้ายชิงทองในห้างดังสมุทรปราการที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ประชาชนต้องเป็นห่วงกังวลกับการกระทำของคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนและระเบิดปิงปองเพื่อชิงทรัพย์สินค้าในห้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มีการตามหาคนร้ายและจับได้สำเร็จทำให้ประชาชนรู้สึกว่าความปลอดภัยของตัวเองได้รับการปกป้องด้วยการดำเนินการของตำรวจอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาทีที่วันเหยียบเหยียดนั้นตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสจากเจ้าหน้าที่ตลาดบ้านแหลมว่าพบชายชาวกัมพูชาที่มีลักษณะตรงกับคนที่ก่อเหตุปล้นชิงร้านทองในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทำให้ตำรวจต้องเฝ้าระวังและติดตามเส้นทางของคนร้าย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมได้เข้าตรวจสอบพบว่าชายชาวกัมพูชานั้นมีลักษณะตรงกับคนที่ก่อเหตุจริงๆและเมื่อสอบถามก็ยอมรับว่าก่อเหตุปล้นชิงร้านทองจึงได้ควบคุมตัวไว้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมเพื่อดำเนินการต่อไป การจับคนร้ายได้สำเร็จนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าความปลอดภัยของตัวเองได้รับการปกป้องด้วยการดำเนินการของตำรวจอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ตำรวจยังได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตลาดบ้านแหลมในการตามหาคนร้ายทำให้การดำเนินการของตำรวจมีความสำเร็จมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการกระทำของคนร้ายนี้ทำให้เกิดความกลัวใจในสังคมว่าอาจจะมีการกระทำของคนร้ายในเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทำให้ตำรวจต้องเตรียมตัวอยู่เสมอๆเพื่อป้องกันและตามหาคนร้ายในเหตุการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และนี่เป็นความจริงที่เราต้องรับรู้ว่าความปลอดภัยของสังคมขณะนี้ยังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้างทำให้เราไม่ควรละเลยความระมัดระวังและต้องเตรียมตัวอยู่เสมอๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว